ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 206 หมู่ 3 ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้เรียนทั้งหมด 173 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว มีความตระหนักด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา มีความต้องการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของการพัฒนาและรณรงค์ความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมทั้งสร้างต้นแบบการดำเนินการความปลอดภัยในสถานศึกษา แรงงานปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี จึงดำเนินการสมัครเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย และมีรายงานผลการดำเนินงานปีการศึกษา 2565 ดังนี้ ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ 1. มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้ดำเนินการจัดบอร์ดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ วันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติเป็นต้น จัดบอร์ดนิทรรศการพระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จัดโต๊ะหมู่บูชา ถวายราชสักการะรัชกาลที่ 10 มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ติดประจำห้องเรียนและห้องปฏิบัติการต่างๆ มีบอร์ดนิทรรศการผลงานการวาดภาพระบายสี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา 2. มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว มีการส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยมีการท่องจำค่านิยมหลัก 12 ประการ หน้าเสาธงทุกเช้าก่อนเข้าเรียน ติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ไว้ทุกห้องเรียน และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ ความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี 1. มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้จัดทำประกาศคำสั่งเรื่อง นโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา ที่ระบุวันที่ลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้านคือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานรับผิดชอบงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการประกาศและข้อบันทึกข้อตกลง MOU ให้เห็นอย่างชัดเจน 2. มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการจัดทำแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจนคือ 1. โครงการสถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี 2. โครงการผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและลักษณะจิตสังคมที่ดี 3. โครงการการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ 4. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. โครงการซ่อมแซมครุภัณฑ์และวัสดุสำนักงาน 3. มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งให้มีบุคลากรดูแลรับผิดชอบเฉพาะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ซึ่งระบุวันที่ลงนามในคำสั่งแต่งตั้ง มีการบันทึกการอยู่เวรช่วงปิดภาคเรียน จัดคำสั่งอยู่เวรกลางคืน และเวรกลางวันของวันเสาร์และวันอาทิตย์ มีการจดบันทึกเหตุการณ์ในแต่ละวัน ลงสมุดบันทึกการอยู่เวร มีคำสั่งแต่งตั้งคณะครูปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ระหว่างปิดภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2565 มีคำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวัน รักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 4. มีคณะทำงาน หรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษา พร้อมหน้าที่รับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง เช่น คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2565 5. มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการจัดทำมีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษร และมีเนื้อหาครอบคลุมทั้ง 3 ด้านคือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และเหมาะสมกับสถานศึกษา และให้ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ 6. บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด บุคลากรโรงเรียนบ้านหนองบัวขาวทุกคน คิดเป็น100%ได้เข้ารับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแผนที่กำหนด เช่น การฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา 7. มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว อบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา 100% ให้มีความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ่อรัง 8. มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว มีการจัดทำโครงการเสริมสร้างทักษะกระบวนการ 5 ส.เพื่อรักษาความสะอาดเรียบร้อยของโรงเรียน และมีคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครู ควบคุมดูแลรักษาความสะอาดบริเวณอาคารเรียน 9. มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการดูแล สำรวจและตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ ตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลระบบป้องกัน และระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการจดบันทึกวันติดตั้ง ตรวจสอบวันหมดอายุ ดูแลซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆเบื้องต้น และนำผลไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป 10. มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวดำเนินการมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในจุดอันตรายทุกพื้นที่อย่างครบถ้วน และมีการบำรุงรักษาหรือตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ 11. มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว ภายในและภายนอกโรงเรียน มีการติดตั้งเบรกเกอร์ ต่อสายดินในสถานศึกษา และติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ในที่ที่เหมาะสม ให้พ้นมือเด็กเล็ก เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าลัดวงจร และไม่ให้เกิดอันตรายแก่นักเรียน 12. มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ถังดับเพลิง รวมทั้งการตรวจสอบและบำรุงรักษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงตามอาคารเรียน มีแบบบันทึกตรวจสอบ และบำรุงรักษา ติดไว้บริเวณถังดับเพลิง มีสัญลักษณ์บอกตำแหน่ง และกำหนดจุดรวมพลในกรณีเกิดเหตุอัคคีภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลระบบป้องกัน และระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา 13. มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา และจัดกิจกรรมอบรมการระงับอัคคีภัยในเบื้องต้น เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเกิดอัคคีภัย และถือปฏิบัติแผนป้องกัน และระงับอัคคีภัยไปในทางเดียวกัน 14. มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อรัง ดำเนินการจัดกิจกรรมฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โดยให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าร่วมการอบรม คิดเป็นร้อยละร้อย ได้ฝึกปฏิบัติการดับเพลิงขั้นต้น ฟังการบรรยายให้ความรู้จากเจ้าหน้าที่ในการฝึกอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สามารถแก้ไขปัญหาของการเกิดอัคคีภัยในขั้นต้นได้ และได้สรุปรายงานผลการอบรมแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน 15. มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้มีการดำเนินการฝึกซ้อมการดับเพลิง และการฝึกซ้อมหนีไฟ ฟังการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอน และวิธีการหนีไฟจากเจ้าหน้าที่ มีการจำลองสถานการณ์ในกรณีเกิดเหตุไฟไหม้ในห้องเรียน เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองได้ 16. มีการฝึกซ้อมตามข้อ 15 โดยใช้หน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมหนีไฟในสถานศึกษา โดยมีการบรรยายสาเหตุของการเกิดอัคคีภัย สาธิตการดับเพลิงในรูปแบบต่างๆ และควบคุมดูแลในการฝึกซ้อมของครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน 17. มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว มีการดำเนินการให้บริการ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน 18. มีการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว จัดทำมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา จัดอบรมให้ความรู้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ่อรัง และคณะครูได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดหรือโรคติดต่อแก่นักเรียนในวันอบรมวันศุกร์สุดสัปดาห์ 19 มีห้องส้วมที่ถ่ายอุจจาระและที่ปัสสาวะและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน นักศึกษาแยกชายหญิงที่พอเพียง โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวจัดให้มีห้องน้ำ อ่างล้างมือให้สำหรับนักเรียนอย่างเพียงพอ เพื่อดูแลให้นักเรียนมีความสะอาดและถูกสุขลักษณะ 20 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอเพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้จัดน้ำดื่มสะอาดเพื่อให้นักเรียนได้ใช้ดื่มและจัดสถานที่ล้างหน้าแปรงฟันที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้จัดให้มีการที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และรักษาความสะอาดเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ 22 มีการจัดการสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ให้มีความสะอาดเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ น่าดู เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจในการเรียน มีแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ให้มีความร่มรื่น และมีความสะอาด เหมาะสม ปลอดภัย มีแผนงานดำเนินการโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาสถานศึกษา 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการให้มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีของโรงเรียน และจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย 24 มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้จัดตั้งตู้รับแสดงความคิดเห็น และมีช่องทางรับความคิดเห็นออนไลน์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของนักเรียน และผู้ที่มาติดต่อราชการต่างๆ เพื่อนำความคิดเห็นที่ได้ไปปรับปรุงแก้ไขให้โรงเรียนมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานเพิ่มขึ้น 25 มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา โดยมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบจดบันทึก การดูแลรักษาต่างๆ 26 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึก ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่น 1. โครงการสถานศึกษาปลอดภัย 2. โครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด 3. กิจกรรมควบคุมป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. กิจกรรมพัฒนาสุขภาวะที่ดีของนักเรียน 6. กิจกรรมเข้าค่ายเยาวชนคุณธรรม 7. โครงการโรงเรียนสีขาว เพื่อให้ครูผู้บริหารลูกจ้างนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมนำมาใช้ปฏิบัติในสถานศึกษา สามารถช่วยเหลือนักเรียนหรือบุคคลอื่นได้ เพื่อให้สถานศึกษามีความปลอดภัย 27 มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองบัวขาวได้ดำเนินการจัดทำหนังสือ ตำรา และมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า โดยมีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ ให้ความรู้ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน 28 มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน นักศึกษา ใบอนุญาตขับรถ เป็นต้น สำหรับนักเรียน นักศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้ทำมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางไปกลับให้กับนักเรียนเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น กิจกรรมการอบรมกฎจราจร การรับส่งนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน การติดตั้งป้ายจราจร เป็นต้น มีการจดบันทึกการใส่หมวกกันน็อก ปฏิบัติตามกฎหมายจราจร มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และโรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนหัวแข็งระดับ A 29 มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เช่น การจัดโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชาคมภายในหมู่บ้าน การเฝ้าระวังการจำหน่าย บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รอบสถานศึกษา และมีกลุ่มไลน์ระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง 30 มีนักเรียน นักศึกษา จัดตั้งชมรม หรือกลุ่มเพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ได้จัดตั้งชมรมเพื่อสร้างวินัยและวัฒนธรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา และจัดตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน และมีกิจกรรมดำเนินการ พร้อมการประเมินผลเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว ที่มีส่วนร่วมในผลงานและความสำเร็จ ขอขอบพระคุณค่ะ